สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งครับกับผม watraachsiih ครับกับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับวันนี้ก็ มาช้าค่อนข้างดึกหน่อยนะครับตอนแรก ว่าจะไม่ทำคลิปละนะ เพลียๆครับวุ่นวาย ก็ ลองหน่อยนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างนอนดึกทุกวันอยู่แล้วล่ะแต่ว่าวันนี้รู้สึกจะเหนื่อยๆเยอะไปหน่อย นะครับ ก็เลยลองดูนะ ลงประมาณนี้ทุกวันนะครับไม่ค่อยมีคนดูก็ไม่รู้นะครับ ไม่มีเวลาว่างจะลงเร็วนะ บางทีก็อยากทำตามจังหวะอารมณ์เหมือนกันนะแต่ว่าบางที จะเร่งทำตามเลทเวลามันก็ไม่ไหวครับบางทีเวลามันรัดตัว นะครับทำไม่ทันนะครับ วันนี้ก็เข้าสู่ EP ที่ 267 แล้วนะครับอย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกด Subscribe ให้หน่อยแล้วกันครับชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามาครับ จะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 090-2850841 เบอร์โทรเบอร์ไลน์ไปดูกันนะครับราคาแบ่งปันทุกองค์นะพี่นะไม่ได้ขายประกันดูให้ชอบ ดูให้ถูกใจนะครับ แล้วค่อยทักไลน์สอบถามราคาเช่าหากันไปนะ ดูไม่ขาดหรอกพี่นะเอาแค่ขายพอ นะไม่ไหว เอาว่าเล่นแค่ชอบแล้วกันนะครับบางองค์ก็ชอบแต่ก็ต้องเอาออกมาแบ่งปันนะ เพราะว่า กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะ วันนี้เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับนี่ ก็วันนี้มาเริ่มกันกับ ปิดตานะครับนี่ นะครับ เนื้อจะแก่ เดี๋ยวมาซูมใกล้ดูหน่อย นี่ครับ น่าจะเรียกว่าปิดตาแข้งหมอนเล็กหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่นะเนื้อจะแก่ เนี่ยผมเห็นตอนแรกเนี่ยผมไม่อยากจะแกะเลยนะ เดี๋ยวจะเก็บไว้ในตลับเดิมแล้ว กลัวจะไม่เห็นเนื้อนะ เนี่ยครับ สภาพก็ยังโอเคนะพี่นะปีลั่นหน่อย นี่ครับอยู่ในตลับนะผมว่าจะ เนี่ยจะไล่แบบในตลับเลยก็กลัวไม่เห็นเนื้อกันนะครับนี่ได้มาอย่างนี้เลย นะครับ เนี่ยอาศัยดันออกข้างหลังออกนะพี่นะไม่กล้าแกะนะกลัว อาศัยดันกระจกดันออกมานะครับนี่ ว่าจะออกมาได้นะครับนี่ ดูเนื้อจะ ติดขอบเลยเนี่ยขอบฝั่งเนี้ยติด กลัวจะลั่นมากเลยแต่ไม่ลั่นนะฮะโอเคเนื้อยังสม ค่อนข้างยังสวยยังสมบูรณ์อยู่ อาจจะมีปีอะไร แตกนิดนึงแต่ไม่มีลั่นนะพี่นะเนื้ออาจจะปริอ้านะ นี่ฮะตรงนี้อ้าหน่อยนึง ถ้าองค์ยังสมบูรณ์อยู่นะนี่ครับ นี่ครับตาน่าจะเรียกว่าพิมพ์แข้งหมอนเล็กหรือเปล่าไม่รู้นะพี่นะนี่ครับ เดี๋ยวจะแก่ว่านนะครับแล้วก็ลงลักยางไม้บ้านๆไว้นะครับนี่ ดูครับนี่ เนื้อหานี่ครับ เล่นหาน่าจะเป็นเล่นหลวงปู่จีนนะดูพิมพ์ทรงแล้วเป็นแข้งหมอนอย่างเงี้ยนะครับ นี่ฮะดูฮะเนื้อแก่ว่านนะพี่นะ บางองค์ก็แก่ผงคุกลักก็จะ แข็งๆนะมันๆไปเลยนะแต่องค์นี้แก่ว่านนะครับ นี่ฮะเนื้อออกน้ำตาลนะครับแก่ผงแก่ว่านนะครับ นี่ฮะมันบ้านเลยนะพี่นะ อยู่ในเลี่ยมมันบ้านนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ดูครับลงรักยางไม้นะมันบ้านไว้นะพี่นะ นี่ฮะ นี่ฮะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะพี่นะประมาณนี้เลยนะ องค์แรกวันนี้เนี่ยอยู่ดึกขนาดไหนก็ เนี่ยเล็บขออภัยครับขอประทานอภัยครับ ก็วันทั้งวันเลยนะ ยังไม่ล้างไม้ล้างมือยังไม่อาบน้ำเหมือนกันนะบอกตรงเลยเล็บดำเนี่ย นั่ง จัดพระเรียงพระว่าจะทำไม่ทำดีนะครับก็คือแกะพระออกมานะครับ เรียงนะครับ นี่ครับ องค์ต่อไปนะครับนี่ ปิด เม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับ ไม่ใช่บักแตงโมนะครับนี่เม็ดแตงเขาเรียกว่าเม็ดแตงเหรียญเม็ดแตงนะครับ องค์นี้ก็ได้มาอย่างนี้นะพี่นะได้มาผมยังไม่ได้แกะดูข้างในเลยว่าเป็นไงนะ ถามไทยราคาดูชอบก็มาเลยนะครับ ยังไม่แกะในคลิปนี่แหละนะ นี่ครับดูครับผมก็ส่องแค่นี้เองนะพี่นะ วัดมาเลยนะครับนี่ นะครับนี่ นี่ฮะ นี่ฮะประมาณนี้เลยครับนี่ ดูกันนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูว่าถูกใจหรือเปล่าเพราะผมก็ยังไม่เห็นด้านในเหมือนกัน นะครับดูแค่หน้าหลังแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวมาแกะชมพร้อมกันนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้โม้นะครับเรื่องจริงเลยเนี่ยไม่ได้แกะอะไรมาเลย นะครับ ก็ ถามไทยราคาบ้านๆมานะส่งเยอะเดี๋ยวมันก็ตีราคาโดดอีก นะครับ นี่ครับไม่ต้องแกะดูนะครับ ซื้ออย่างเงี้ยอาจจะวัดเลยไม่ต้องแกะดูอย่างเงี้ยราคาเท่าไหร่นะบางทีตีเป็นแพงนะ เปิดมาล้านหนึ่งเนี่ยบอกผมดูเงี้ย ไม่ต้องแกะซองแล้วผม สัก500,000ได้ไหมผมเช่าอะไรประมาณเนี้ยนะ ต่อสักครึ่งนึงนะประมาณเนี้ย แต่ผมแกะดูแล้วถ้าผมไม่ชอบเนี่ยผมไม่เอาเนี่ยเจ้าของก็เริ่มเฮ้ยยังไงแล้ว แกะไม่ออก เดี๋ยวดูก่อนมันติดอะไรนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้แกะเหมือนกัน หยอดกาวไว้หรือเปล่าเนี่ย เล็บก็เริ่มดำอีกแล้ว นี่ครับเรื่องจริงครับ เช่ามายังไม่ได้แกะเลย โอ้โห แกะยังไงนะครับเดี๋ยวผมหาวิธีก่อนแป๊บนึง อะไรง้างหน่อย นะครับ โอ้ย ตาก็ไม่ดี อย่าถูกอย่าผิดละ นะครับ จริงๆนะครับ เช่ามายังไม่ดูเหมือนกันครับดูแค่หน้าหลังเฉยๆเนี่ยครับ เดิมๆเลยครับไม่ได้แกะดูหรอกนะได้มางี้เลย โอ้โห ยางเปื่อยละ ดูครับ ยังไม่ดูเหมือนกันครับนี่ ดูกันนะพี่ๆนะ นี่ฮะ นี่ครับประมาณนี้ครับ ยางเปื่อยตกใส่นะครับ น่าจะเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ดูเอาลูกพี่เอ้ยนะ นี่ครับ ส่องให้ดูประมาณนี้ไม่รู้ดูตรงไหนมั่งนะ นี่ครับดูดีนะธรรมชาติโอเค นี่ฮะดูครับ กระไหลด้านๆนะครับ นี่ครับ เพราะว่านิยม พูดมาแค่นั้นเลยหน้าผากสี่เส้น ตัวหนังสือเลยหู นี่ นะ ไม่รู้อะเล่นหากันเท่าไหร่ไม่รู้ ขอเป็นปิ้นนะครับ อาจจะหลักหมื่นหลักแสนนะ แต่ว่าผมก็เหมือนเดิมครับราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับนี่ ครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับเม็ดแตงนะครับ ขอคนที่ไว้แล้วกันนะครับเพราะว่ามีองค์เดียวนะครับไม่ได้ปั๊มเองนะครับ เช่าเข้ามานะครับ ถ้าอยากได้เยอะผมต้องไปถามเจ้าของเดิมนะว่าเขาปั๊มไว้กี่องค์ <laughs> นะ ก็ได้มาอย่างนี้ไงนะโอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็น หลวงปู่สุขพิมพ์ประภามณฑลตัดชิดนะ ข้างเรียบ ไม่รู้เรียกผิดหรือถูกนะเนี่ยประมาณนี้เลย นี่ฮะเจ้าของเดิมน่าจะเลี่ยมไว้นะแกะออกมา เนี่ยก็ได้มาอย่างนี้แหละผมได้มาอย่างนี้นะครับเจ้าของเนี่ยสภาพอย่างเงี้ย นี่ครับเลี่ยมมาอาจจะเลี่ยมทองเลี่ยมอะไรหลังมีจานนะครับ นี่ครับดูฮะคราบไข่คราบอะไรนะครับ ก็อาจจะเป็น เศษ ตอนเขาเลี่ยมอาจจะมีสีผึ้งอะไรเนี่ยเขาขูดออกแล้วพี่นะ เนี่ยผมบอกกันตรงเลยผมก็ได้มาอย่างนี้นะครับ พิมพ์ตัดชิดนะผมดูแล้วเป็นพิมพ์ตัดชิดนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ หลังจานครับนี่ นะครับ ดูครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ นะโอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็นปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับเหมือนจันลอยนะพี่นะ แต่ด้านหลังมีจานนะไม่รู้เป็นปู่สุขหรือเปล่านะนี่ครับตะกั่วเก่านะครับ นี่ เดี๋ยวผมดูก่อน จาน เนี่ยผมดูชื่อแป๊บแรกจานคล้ายๆจานหลวงปู่สุขนะครับไม่แน่ใจนะพี่นะ ว่าเกจิสายไหนนะครับแต่ว่าจานคล้ายๆหลวงปู่สุข เนี่ยเห็นไหม วนๆวนๆนะ นี่ฮะตะกั่วเก่านะครับนี่ครับ มันเป็นปิดตานะครับนี่ นะครับนี่ปิดตาตะกั่วเก่าครับ นี่ นี่ฮะ ไม่รู้ที่นะพี่นะ นี่ฮะ โอเคประมาณนี้นะครับ องค์ต่อไปครับนี่ เป็นเหรียญ ฝั่งธนนะครับนี่ เขาเรียกว่าเหรียญหลวงพ่อ เกสรนะครับ ตอนแรกผมใหม่ๆนะผมไม่เป็นนะ ผมอ่านเกษตรนะพี่นะ <laughs> ตลกมากเลยนะผมว่าผมก็ไม่เป็นพระนะ ผมว่า เนี่ยแหละผมอ่าน หลวงพ่อเกษมเนี่ยผมอ่านเนี่ย ตอนแรกนะผมไม่รู้ว่าเรียกหลวงพ่ออะไรนะผมภาษาไทยผมก็บ้าๆบอๆนะไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่เนาะ ไม่ได้เก่งนะภาษาบ้านเองก็ไม่เก่งเลยนะ ผมอ่านหลวงพ่อเกษมนะพี่นะ ผัวก็ขำ แล้วเราไม่เป็นพระนะบางคนเขาเล่นพระนะเขารู้เขาเรียกพูดกันติดต่อปากกันมานะปากต่อปากเนาะว่าหลวงพ่อเกสรเกสรเขาก็รู้เนาะเกสรอันนี้อ่านเกสร เรายังไม่เก่งพระไม่เป็นพระนะมาใหม่นะ หยิบมาอ่านเลย หลวงพ่อเกษม พวกขำเลยนะ นี่ฮะดูพื้นเหรียญนะพี่นะ นี่ฮะพี่นะมีขนแมวนะในบล็อกนะพี่นะคม นี่พี่เห็นไหม พื้นเหรียญนะครับ องค์นี้น่าจะเป็นรุ่นแรกนะพี่นะ นี่ฮะจะมีพระเหรียญยุคหลังอยู่นะแต่ว่า จะไม่เหมือนนี้นะคล้ายๆนะเป็นเหมือนกันแต่ว่าเป็น น่าจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ องค์เดือนหรืออะไรว่านะฮะแต่อันนี้เป็นเสี้ยนเลยนะครับขึ้นไปคมๆเลยเนี่ยอย่างเงี้ยพี่พื้นเหรียญนะพี่นะ นี่ฮะเลี่ยมพลาสติกบ้านๆเลยนะ ดูฮะด้านหลังยังมีเสี้ยนเลยนะพี่นะนี่ นี่ฮะเห็นไหม นี่ฮะ เสี้ยนด้านหลังเห็นพี่เห็นไหมนะครับนี่ พื้นเหรียญนะเห็นไหมเสี้ยนคมๆเลยครับนี่ เลี่ยมแบบบ้านๆวินเทจเดิมๆเลยนะ ผมจะแกะก็เสียดายนะงานเลี่ยมเงี้ย ก็เอาไว้เดิมๆนะอนุรักษ์ไว้เดิมๆแล้วกันพี่ๆเถอะ ไม่ชอบก็ถ้าเกิดเช่าหากันไปก็อาจจะไปแกะและเลี่ยมทองเดิมๆสวยๆก็ได้นะ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อเกสรนะครับ นี่วัดท่าพระนะครับธนบุรีนะครับ พระเกจิ ฝั่งธนนะครับนี่น่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่นะ ดูเอา นะครับ สวยคมนะครับ องค์ต่อไปครับเป็น พระพิมพ์ประจำวันครับเป็นนางกวักนะครับ ผมน่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะเลี่ยมเงินเดิมนะครับพี่นะเลี่ยมเงินโบราณเลี่ยมใช้นะครับนี่ ดูครับสภาพใช้หน่อยนะครับนี่สภาพนี้เลยนะพี่นะ นี่ฮะ น่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่นะผมก็ตีมั่วๆซั่วๆไปนะ นี่ฮะเลี่ยมเงินโบราณจับขอบเงินโบราณแล้วก็ใช้นะ เจ้าของ โบราณ นี่ฮะดูฮะหลังนางกวักนะครับ ผมก็ตีหลวงพ่อเดิมนะครับผิดถูกขออภัยนะพี่นะ ความเก่าอายุนิวไม่ธรรมดาครับผ่านศึกโชคโชนนะครับตรงนี้ เจ้าของใช้แน่นอนนะครับใช้ขึ้นคอแน่นอนนะครับใช้ ธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะครับนี่ นะครับ นะครับ ตีหลวงพ่อเดิมนะครับผิดถูกขออภัยนะครับ องค์ต่อไปครับเป็นรูปหล่อพิมพ์นิ้วกระดกหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับตรงนี้ดูนะพี่นะ ผิวตึงสวยคมดี นี่ฮะดูครับ นี่ฮะดูครับพี่นะ นี่ฮะดูครับ นี่ฮะ นี่ฮะดูครับ นิ้วกระดกครับนี่ นิ้วกระดกนะครับนี่ หลวงพ่อพรหมนะครับ ด้านข้างนะครับนี่ตัด ปั๊มตัดนะครับนี่ ด้านหลังครับ นี่ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ดูหูปิ้นๆนะพี่นะนี่ หูปิ้นๆนี่ดูหูครับ หูปิ้นๆนะครับนี่ นี่ดูหูปิ้นๆนะครับ หูปิ้นๆครับนี่ เนี่ย ด้านหลังครับ ด้านข้างครับ นะครับนี่ ประมาณนี้ครับรูปหล่อก้นกลึงนะครับนี่ ก้นกลึงนะครับนี่ ก้นกลึงนะครับประมาณนี้ ไม่มีกลิ่งนะครับเขย่าไม่มีกลิ่ง รุ่นนี้ไม่แน่ใจนะครับอาจจะไม่มีกลิ่งก็ได้นะ ไม่แม่นเท่าไหร่นะพี่นะอาจจะไม่มีกลิ่งหรือว่ามีกลิ่งก็ไม่รู้แต่องค์นี้สั่นแล้วไม่มีกลิ่งไม่มีรอยรูเจาะพี่ นะ องค์นี้ไม่มีกลิ่งนะครับนี่ ก้นกลึงครับนี่ นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมพิมพ์นี้ก็ดกโอเคผ่านไป มาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ EP นี้ครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่นะโอ้โหเนื้อองค์นี้นะ บอกได้เลยเนื้อตุ๊บตับนะครับเนื้อโอ้โหอร่อยมากเลย นี่ครับเนื้อเก่า นี่ฮะดูเนื้อเก่า ขอบมีปลีนิดนึงนะ รอยปูไต่นะครับเม็ดดำ เม็ดแดงเนื้อตุ๊บตับเลยนะครับนี่ เดี๋ยวดูให้ฟอร์มโดยรวมก่อนนะครับนี่ ครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ตัด นะครับขอบบังคับพิมพ์เส้นซุ้มจดตรงนี้นะครับนี่ ฮะดูครับ ซูมจะเอียงลาดเทลงมานี่ครับ มาดูเนื้อหานะพี่นะเนื้อโอ้โหเนี่ยดูพี่ เนื้อแบบ โอ้โหดูบรรยายไม่ถูกเลยนะพี่นะเนื้อเงี้ยเนี่ยครับ เนื้อแบบโซนตุ๊บตับนะครับนี่ครับ นี่ครับดูครับ <coughs> ด้านหน้านี่ขึ้นฝ้านะพี่นะเดี๋ยวจะดูด้านหลังเดี๋ยวจะเห็นว่าโอ้โห น่ากินมากเลยอร่อยมากนะครับนี่ ดูฝ้าธรรมชาตินะครับนี่อาจจะเป็นคราบตังอิ้วผุดขึ้นนะครับไม่รู้ว่า จะดูแป๊บนึง ไม่แน่ใจนะฮะคราบตังอิ้วหรือคราบมวลสารนะครับนี่ นี่ฮะดูครับมวลสารนะครับดูเนื้อหาครับ เนื้อนุ่มครับขึ้นผิวนะครับนี่ นี่ครับดูครับ ดูครับล่องนะครับ ดูดีๆฐานตันเนี่ยตรงกลางก็มีแอ่งยุบนิดนึงนะพี่นะเห็นมองเห็นอยู่นะ นี่ครับดูเห็นไหมพี่ๆเห็นไหมฐานด้านล่างเป็นฐานตันครับแต่ตรงกลางมีแอ่งนิดนึงนะครับ แอ่งตรงกลางนิดนึงนะครับไม่ได้แอ่งยาวนะแอ่งตรงกลางนิดนึงนะครับ นี่ฮะ ฐานชั้นที่สองนี่เป็นท้องช้างนิดนึงนะครับ หัวสิงเนี่ยก็เชิดขึ้นนะครับสวย นะครับดูครับ เห็นหน้าขาครับเขาเรียกว่าอะไรหน้าขาพระองค์ ของสมเด็จชัดเจนนะครับนี่ ซอกแขนลึกนะครับ ดูมีหูนะครับดูตะแคงข้างเนี้ยเห็นหูชัดเจนครับนี่ นะครับเห็นหู เกตยาวทะลุซุ้มครับนี่ ดูด้านข้างครับโอ้โหองค์เนี้ยบอกเลย เนื้อนี่โอ้โห ดูครับนี่ครับ รับรองเลยองค์เนี้ยใช้เนี่ย โดนเหงื่อสัก หน่อยเดียวไม่ต้องเยอะเนี่ยดูพี่ดู ครับเนื้อหาเนี่ย นี่ครับเม็ดดำเม็ดแดง ดูครับเนื้ออย่างเงี้ย แค่ขึ้นตลับขึ้นคอแค่นั้นแหละ เหงื่อแค่น้ำเดียวเนี่ยโอ้โหขึ้นช้ำเลยนี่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  ขนาดผมโดนเหงื่อผมนิดเดียวเนี่ยตรงเนี้ยดูครับ ความเก่านะครับอันเนี้ย ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะ บางทีธรรมชาติมันนั่นเนาะบางทีพระมัน โอ้เนี่ยดูพี่ดูนะ ดูครับเนื้อหาไม่ได้ แข็งกระด้างไม่ได้ ดังด้านนะพระมีคราบหนึบคราบนุ่มนะต้องตังอิวนะครับ นี่มวลสารนะครับนี่เห็นไหม เม็ดเทาเม็ด ขุ่นๆนะตรงเนี้ยเห็นไหมพี่ นะครับเม็ดแดงเม็ดดำนะครับ โอ้ดูครับดูเนื้อครับตรงเนี้ยโอ้ นี่ฮะดูเนื้อครับนี่นี่ มวลสารนะครับนี่ดูเนื้อนะครับนี่เม็ดแดงเม็ดดำนะครับนี่ครับ นี่มีคราบลาคราบลักนะครับไม่แน่ใจนะอาจจะเพราะว่าสมเด็จระฆังส่วนมากเขาจะจุบลักลงลักนะ นี่ฮะดูครับเม็ดเทาเม็ดดำ มีคราบปูตรงปูไตแองอะไรโอ้โหนี่เม็ดเทา แร่อะไรครับกาบาดอะไรไม่รู้นะ พูดมั่วไปผมก็ไหลไปทั่วนะนี่แร่อะไรไม่รู้นะพี่นะ ใหญ่ที่สุดแล้วองค์เนี้ยตรงเนี้ยนะครับแร่เป็นแร่นะครับ เหมือนก้อนหินนะครับเดี๋ยวผมดูแป๊บนึง ไม่แน่เป็นมวลสารนะพี่นะ อาจจะไม่ก้อนใหญ่นะอยู่ตรงผิวนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับอาจจะเป็นแผ่นหรือเปล่านะครับ อยู่ตรงผิวนะครับเพราะว่า นะครับจะลอยผิวนะครับนี่ฮะดูคราบมวลสารนะครับตรงนี้ผงพุทธคุณ นี่ครับเม็ดแดงเม็ดเทานะครับนี่ โอ้โหเนื้อพี่ อร่อยจ้ะนะ นี่ครับประมาณนี้แล้วกันนะพี่นะนี่ ครับประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ ดูครับโอ้โห ว่าจะเปิดสัก50 ล้าน100 ล้านก็กระไรอยู่นะครับ กลัวลูกค้าจะคิดนานนะครับเปิดเบาๆแบ่งปันนะลูกค้า สับโจ๊ะเชะเลยเราเอาไว้อย่างเดียวนะพี่นะดูให้ชอบก่อนนะแบ่งปันทุกองค์นะครับไม่ได้เก่งนะครับแต่ว่าเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับสโลแกนผมนะครับวันนี้ก็มีมาแบ่งปันพี่ๆแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้โอกาสหน้ามาพบกันใหม่สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ก็ก่อนจากกันไปก็กราบขอบคุณอย่างสูงบรรดา FC ทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้และบรรดา ลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายที่อุดหนุนกันเรื่อยมาก็กราบขอบคุณ ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีครับ